เราเจอคุณบอสุเกะนะครับผมไป เขาหมากแดงเชียว เขาเล่นเหมือนจะเหมือนเราเลยเว้ยอ๋อคล้ายๆคล้ายๆโอเคยังได้อยู่เขาเล่นมาเทียมนะครับ ดันขึ้นไปดันขึ้นไปคุณเขาไปด้าน ด้านซ้ายมือเรานะครับ ไปครับถอยไปครับ ไปแกะเรือแกะเรือ ไป เขาน่าจะทิ่มโคนเราเร็วๆนี้แล้วแหละ ไปครับทิ่มทิ่มไป อืม เราดันไปเลยครับ เลือกกิน ถอยมา อืม อ่าเราต้องปรับมานิดนึงนะครับท่านผู้ชมรู้สึก เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับมานิดนึง เดี๋ยวเอาโคนขึ้นไป ขึ้นไปสู้ ไปครับหมุนมานิดนึง โอเคบายอย่างเงี้ยแหละได้ละคราวนี้ อ่าเขาจะไปตีปีกซ้ายปีกขวาเว้ย ไป ดันขึ้นไป กินครับผม ตรงนี้จะเกิดการบอมมันเกิดขึ้นแล้วดัน โอ้ยไม่กินด้วยเว้ยสุดยอด ถ้าไม่กินเราก็ต้องบังคับแล้วครับเอามาขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง กินมาซะดีๆเขากินตัวนั้นนะครับไป โคเราดัน เรากินตัวนั้น เรากินตัวนี้ โอ้เม็ดเขามาว่ะ กินไปเลยดีไหมท่านผู้ชม ไปครับผม เดี๋ยวเราจะเอาโคนไปแลกเลยนะครับ อืมเอาโคนไปแลกเลยดันโคนไปเลย อ่ากิน อืม เขาด้านตัวนั้นมา เอาไงเดียวไงเดียวไงเด้เอาไงเด้ ถอยดีครับ ถอยก่อนถอยก่อน โอเค มาเขามาแล้วนะครับจะซิกแซกจะมาทำอะไร เราจ่อเขาหน่อยดีกว่า ให้คุณเขา เซลเล่น โอเคเราดันขึ้นไปเลยครับผม กำลังเราเหนือกว่าอยู่แล้ว ดูว่าเขายังไงเขาไม่กินด้วยเว้ย ถ้าเรากินปุ๊บ เรากินปุ๊บมากินปุ๊บปุ๊บโอเคเรายังกำลังชนะอยู่นะครับ อืม เราดัน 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 อ่ะ มา เราดันครับ โอเค ไป เม็ดขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดทิ่มแล้วนะครับผม ดูว่าเขาตรงไหน โอเค เขาตรงนั้นก่อน ไป โคนเราขึ้น ขุนเรายังไม่ได้ขยับจากตำแหน่งเลยนะเนี่ย โอเค เขากินไม่ได้นะครับ เพราะว่า เฮ้ย ท่านผู้ชม รู้สึกจะได้จังหวะ ถ้าเราปุ๊บ ได้กินฟรี มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เราอยากกินตัวนี้ เราอยากกินตัวนี้อ่ะ เราอยากกินตัวนี้ กิน ดูว่าเขาเอาอะไรกินนะครับ เขาน่าจะเอาม้ากินนะ โอเค เขาเอาม้ากินครับผม เดี๋ยวผมดูดิว่าเขาจะทำอะไรเราได้บ้าง เออ ไปเลยดีกว่า เขาน่าจะเอาเรือมากินเบี้ยเราก่อนมั้ง อันนี้ผมเดา ไอ้ยา มันลุกเราก่อนอีก เราต้องตีประชิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลุกกินเรือ เขากินตัวนั้นไป เราเอาม้ากินไปเลย ดูว่าเขาเอาอะไรกิน เขาเอาม้าตัวนั้นกินนะครับ คิดว่าเขาคงไม่กล้ากินหรอก เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กินไปเลยดีไหม เราดันขึ้นไปตรงๆดีกว่า เขาไม่กล้ากินหรอกครับ เราดันขึ้นไปตรงๆก่อน โอเค อืมฮึ โอเค เราดันมาตรงนี้ครับท่านผู้ชม อือฮึ เฮ้ย แย่แล้วว่ะ เม็ดเข้ามาแล้ว เม็ดเข้ามาแล้วท่านผู้ชม เม็ดเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมกำลังคิดนะ ผมกินตัวนี้เขาก่อนดีกว่า นี่ กินลุกนะครับ ใช่ เขาต้องกินตัวนั้นแหละ อ่า เรากินตัวนี้ กินตัวนี้ เขาสามตัวเราหนึ่งตัว แต่เรามีโคน ไป ลุกเข้าไป เฮ้ยกินได้นี่หว่ากินดิ เอ้า ไม่เอาเรือกด ลุกเข้าไป ดันขึ้นไป นะตีอกฝั่งนี้ดีกว่า ไปจ่อไว้ก่อน อืมโอเคครับผมไปครับผม โอเคไป กินเรือ แต่ดูว่าเขาทำไงนะครับ ผมเล่นเสี่ยงมากเลยเนี่ย เขาอุดว่ะ ยืดไปไกลๆ กินเรือแล้ว เฮ้ย ลุกไปก่อนดิ เออต้องลุกไปก่อน ไปกินเรือ ไปม้วนม้วนม้วน ไปกินกินกิน ไปขยับขยับขยับ เฮ้ยเขาหนีได้แล้วไป อืม ลุกเข้าไป ไปครับผม อืมนะดันมา ไป ลุกเข้าไป อืม ไปครับผม โอเค ไป กินเลย สองตัว ปิดครับผม ลุกเข้าไป ลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ไป ไปครับผม อืม อ่ะ ลุกไปก่อนทีหนึ่ง อ่ะ ลุกไปอีกทีหนึ่ง อ่ะ เหลือหาย โอเค ไปแล้วเว้ย สิบหกที ไป หนึ่ง เอ่อ ไป คูณ ลุกไปเลย เข้าไปไหนนะครับ ดันขึ้นไป น่าจะจนมั้งเนี่ย น่าจะจนนะ ป่ะ เพราะว่าเราจะเล่นบีบเขาอย่างเงี้ย โอเค ลุกเข้าไป ดันครับผม ลุกเข้าไป ไป อีกทีเดียว เฮ้ย พอดีเป๊ะ โอเค ครับผม